เจ้าพ่อแสนหลวงศักดิ์สิทธิ์ พระนอนวิจิตรเลื่อมใส พัฒนาร่วมมือร่วมใจ ยังใหญ่ยังนายอย่างเนิ้ง เทศบาลตำบลยางเนิ้ง เดิมคือสุขาภิบาลตั้งแต่ปี 2499 และต่อมาได้ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลยางเนิ้ง ปี 2542 เทศบาลตำบลยางเนิ้ง มีสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 19/1 หมู่ที่ 1 ตำบลยางเนิ้ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่รับผิดชอบ 10.04 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย 13 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ 1 บ้านกูเสือ หมู่ 2 บ้านเวลุวัน หมู่ 3 บ้านยางเนิ้ง หมู่ 4 บ้านพระนอนป่าเกตที หมู่ 5 บ้านศรีโพธาราม หมู่ 6 บ้านต้นเหียว หมู่ 7 บ้านป่าแดด หมู่ 1 2 4 8 ตำบลสารภี บางส่วน หมู่ 5 และหมู่ 7 ตำบลหนองพึ่ง บางส่วน โดยทิศเหนือติดต่อกับตำบลหนองพึ่ง ทิศใต้ติดต่อกับตำบลสารภี ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลชมพู ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลหนองแฝก มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 10,939 คน แยกเป็นชาย 4,973 คน หญิง 5,966 คน จำนวนครัวเรือน 6,105 ครัวเรือน การบริหารงานของเทศบาลตำบลยางเนิ้ง ประกอบด้วยฝ่ายบริหาร นำโดย นายโชติอนันต์ เก้วกาวิน นายกเทศมนตรีตำบลยางเนิ้ง
นางสุภการ สุประการ
รองนายกเทศมนตรีตำบลยางเนิ้ง นายวิโรจน์ ลาปัน รองนายกเทศมนตรีตำบลยางเนิ้ง นายรัก ติยานิน เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลยางเนิ้ง นายประเวศ ต้นสัสดี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลยางเนิ้ง ฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วย นายพงษ์พันธ์ ทารส ประธานสภาเทศบาลตำบลยางเนิ้ง นายชูชาตินันติ รองประธานสภาเทศบาลตำบลยางเนิ้ง และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลยางเนิ้ง จำนวน 12 คน ทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารกิจการเทศบาลตำบลยางเนิ้ง หัวหน้าส่วนราชการประกอบด้วย นายสมชาติวงศ์ฝ่ายปลัดเทศบาลตำบลยางเนิ้ง สำนักปลัด นางสาวสิริกัญญาพึ่งบุญณอยุธยาหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นางสาววารุณีพรเจริญเกียรติ หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ นางสาววันดีเขียวคำ หัวหน้าฝ่ายปกครอง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นางสุพิการอูเผ่า ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองคลัง นางกาญจนาจินาการ ผู้อำนวยการกองคลัง นางมัณฑนาบุญยสมภพ หัวหน้าฝ่ายพัฒนารายได้ กองช่าง นายชาคริตทรัพย์สมบัติ ผู้อำนวยการกองช่าง นายสุชาติตันมา หัวหน้าฝ่ายแบบแผนและก่อสร้าง กองการศึกษา นางสาวสุภรักษ์วงศ์อินทร์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา นายสิทธิพันธ์พานิชอินทร์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวออนอนงเลิศอนันต์ รักษาการผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลยางเนิ้ง ด้วยวิสัยทัศน์การพัฒนาเทศบาลตำบลยางเนิ้งที่ว่า ยางเนิ้งเมืองน่าอยู่ ภายใต้หลักบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี และมีพันธกิจพัฒนาเทศบาลตำบลยางเนิ้ง 1. บริหารบ้านเมืองที่ดีอย่างมีระบบ 2. อนุรักษ์ต้นยาง วัฒนธรรมประเพณี และฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่น 3. พัฒนาบ้านเมืองให้สะอาด สวยงามน่าอยู่ 4. ให้ประชาชนในชุมชนมีความมั่นคงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน 5. เพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายและขยายโอกาส 6. บริการสาธารณะให้เกิดประโยชน์สุข และเป็นที่พอใจแก่ประชาชน 7. ส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และชุมชนเข้มแข็ง 8. ส่งเสริมการศึกษาให้มีคุณภาพ และได้มาตรฐาน ประชาชนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง เสมอภาค 9. ส่งเสริมให้ชุมชนนำศักยภาพในชุมชนมาใช้ให้เกิดรายได้อย่างยั่งยืน ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 10. ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในการพัฒนาชุมชนด้วยความสมานฉันท์ในสังคม ยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาลตำบลยางเนิ้ง ยุทธศาสตร์ที่ 1 การแก้ไขปัญหาความยากจน ยุทธศาสตร์ที่ 2 การศึกษาการกีฬาการศาสนาและวัฒนธรรม ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสาธารณสุขและพัฒนาคุณภาพชีวิต ยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการ และการวางผังเมือง ยุทธศาสตร์ที่ 5 การจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยว ยุทธศาสตร์ที่ 6 ความมั่นคงความปลอดภัยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การป้องกันยาเสพติดและผู้มีอิทธิพล ยุทธศาสตร์ที่ 7 การบริหารจัดการที่ดี ภายใต้ความร่วมมือของทุกฝ่าย ที่ได้ร่วมดำเนินการตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจนบรรลุผลสำเร็จ ทำให้เทศบาลตำบลยางเนิ้งได้รับรางวัลที่เกิดจากการปฏิบัติงานอย่างมากมาย นับเป็นผลงานแห่งความภาคภูมิใจ และเทศบาลตำบลยางเนิ้งจะพัฒนาการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ เพื่อผลลัพธ์ที่สำคัญคือ พัฒนายางเนิ้งให้เป็นเมืองน่าอยู่ต่อไป